เต๋าเป็นนายหน้าขายที่ดิน เต๋าอยู่ในวงการนี้มานานหลายปี และตอนนี้เขาก็มีเงินเก็บอยู่จำนวนหนึ่ง ที่ชาตินี้ทั้งชาติก็อาจจะใช้ไม่หมด ถึงเต๋าจะมีเงินมากมาย แต่เขาก็ไม่ได้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย และวันหนึ่ง เต๋าก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อไบร์ท เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดี และดูเหมือนว่า เต๋าจะถูกใจกับผู้หญิงคนนี้มาก ทันทีที่เต๋าเห็น เต๋าก็รีบเดินเข้าไปพูดคุยด้วย สวัสดีครับ ผมชื่อเต๋า พอดีผมเห็นคุณแล้ว ผมก็รู้สึกถูกชะตากับคุณมากเลยครับ ผมอยากจะขอเบอร์คุณจะได้ไหมครับ ว่าแต่ว่าคุณเป็นใคร ทำงานอะไรคะ ผมเป็นนายหน้าขายที่ดินครับ และตอนนี้ผมกำลังมองหาผู้หญิงสักคน ที่จะทำให้ผมคลายเหงาได้นะครับ ที่ผ่านมาผมก็ได้จะทำงานอย่างหนัก จนไม่ได้คิดเรื่องที่จะต้องมีครอบครัวนะครับ และตอนนี้ผมก็พร้อมแล้ว ที่จะเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตของผม และคนคนนั้นก็หวังว่าจะเป็นคุณครับ แหม ปากหวานจังเลยนะคุณน่ะ แบบนี้สาวๆคงแย่งกันตายเลย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ผมก็พูดแต่กับคุณคนเดียวนั่นแหละครับ ว่าแต่ว่าคุณยังโสดอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ฉันยังโสดอยู่ เออ แล้วคุณจะให้เบอร์ผมไหมครับ ให้ค่ะ ให้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้คบหาดูใจกัน และตอนนี้ก็เป็นเวลาครบหนึ่งปี ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนแนบสนิทชิดเชื้อมากขึ้น และเต๋าก็ได้หลงรักไบร์ทอย่างหัวปักหัวปำ เหมือนคนถูกคูณใส่ทำใส่ ไบร์ทว่าอย่างไร เต๋าก็ว่าอย่างนั้น โดยไม่ขัดไบร์ทสักคำ จนกระทั่งวันหนึ่ง นี่ไบร์ทจ๊ะ เธอทำให้เต๋ามาหลงรักเธออย่างหัวปักหัวปำแล้วหรือยัง ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว ตอนนี้พี่เต๋าเขาหลงรักฉันมาก ฉันอยากจะได้อะไร เขาก็ซื้อให้ทันที ไม่ขัดใจฉันสักอย่าง เธอทำได้ดีมาก และอีกไม่นาน ก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะได้มีความสุขด้วยกันสักที บนกองเงินกองทองของไอ้เต๋า ตอนนี้เธอต้องหลอกเอาเงินของมันมาให้ได้มากที่สุด หรือเอาให้มันหมดตัวเลยยิ่งดี ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ ได้เลยค่ะพี่เดช หลังจากที่ได้คบหากันมาระยะหนึ่ง ทำให้เต๋าเชื่อใจ และไว้ใจไบร์ททุกอย่าง รวมถึงเงินในบัญชี จากนั้น เงินทั้งหมดที่เต๋ามี ก็ถูกโอนไปยังบัญชีของไบร์ท ต่อไปนี้ไบร์ทจะเป็นคนจัดการเรื่องเงินให้พี่เต๋าทุกอย่าง พี่เต๋าจะได้มีเวลาทำงานให้เต็มที่นะคะพี่เต๋า ได้ครับไบร์ทหลังจากนั้นไม่นาน พี่เดช ไบร์ททำสำเร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เงินในบัญชีของไบร์ทมีประมาณสิบล้านบาท เราจะไปมีความสุขด้วยกันนะคะพี่เดช ดีมากไบร์ท พี่ไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆ หลังจากนั้น นี่ใครกันครับไบร์ท คนนี้คือผัวฉันเองค่ะ ฉันไม่อยากอยู่กับคนโง่อย่างพี่เต๋าหรอกค่ะ ไปกันเถอะพี่เดช เดี๋ยวก่อนไบร์ท แล้วเงินผมล่ะ เงินทั้งหมดที่ผมโอนไปให้ เงินอะไรกัน นั่นมันเงินฉันต่างหากล่ะ ไปกันเถอะพี่เดช เธอหลอกฉัน นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เมื่อเต๋ารู้ว่าตนเองถูกคนรักหลอกจนหมดตัว แล้วหอบเงินหนีไป ทำให้เต๋าเสียใจและคับแค้นใจเป็นอย่างมาก ถ้าผมตายไป ผมจะไปหลอกพวกคุณ หลายวันผ่านมา เต๋าก็ไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน เขาอยู่ในบ้านคนเดียว และไม่ออกไปหาใครเลย จนกระทั่งเต๋าคิดฆ่าตัวตาย แล้วเขาก็ฆ่าตัวตายในเวลาต่อมา หลังจากที่ไบร์ทกับเดช ได้หอบเงินหนีไปมีความสุขด้วยกัน และพวกเขาก็ได้ซื้อบ้านใหม่ แต่ไม่ได้ซื้อด้วยเงินสด จ่ายแบบเงินผ่อนรายเดือน เพราะไม่อยากให้ใครสงสัยเรื่องที่พวกเขาร่ำรวยผิดปกติ กลัวคนอื่นจะว่าไปโกงเข้ามา และคืนนี้ก็เป็นคืนแรกที่พวกเขาจะได้นอนที่บ้านหลังใหม่หลังนี้ ในขณะที่พวกเขากำลังนอนอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นลั่นบ้าน เสียงอะไรกันจ้าพี่เดช พี่ว่ามีคนมาเคาะบ้านของเรานะ ไบร์ทลุกขึ้นไปดูสิ ทำไมต้องเป็นฉันล่ะพี่เดช ทำไมพี่ไม่ไปเอง เอาน่า เดี๋ยวพี่จะไปเตรียมอาวุธ หากเป็นคนร้าย พี่จะได้ต่อสู้กับมันได้ ขณะที่ไบร์ทออกไปดู ไบร์ทก็เห็นคนยืนอยู่หน้าบ้าน ด้วยตาแดงก่ำ มึงหลอกกู มึงหลอกกู มึงเอาเงินของกูคืนมา กูจะทำให้พวกมึงตาย ผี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 หลอกพี่เดชช่วยด้วย หลังจากนั้นต่อมาทั้งสองคนก็โดนวิญญาณของเต๋า ตามรังควานทุกวันทุกคืนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต่อมาทั้งสองคนก็เป็นบ้าไปในที่สุดเงินที่ไปหลอกเขามาก็ไม่ได้ใช้ และบ้านหลังนี้ก็ถูกยึดไป เพราะไม่มีใครจ่ายงวด และทั้งสองคนก็กลายเป็นคนเล่ร่อน ไปพักอาศัยตามใต้สะพานลอย จบแล้วครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ